Target eliminated.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการปลดล็อกตัวละครที่ชื่อ Park นะครับ โอเค Park ก็คือตัวนี้เลย ตัวผู้หญิง เราจะมาเริ่มกัน ตัวนี้นะครับ วิธีการปลดล็อกคือเราต้องทำการ X-File หรือว่าหลบหนีออกมาจากสถานที่ที่เราเข้าไปก็คือง่ายๆคือโหมด Zombie นั่นเอง เราต้องทำอย่างเงี้ยสามครั้งจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
Requiem Actual, we've reached the target L Z.
Let's get moving, people. Recon the site, eliminate all hostiles.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้น wave แรกนะครับ ผมจะเอาลูกซองมา ทำไมถึงต้องเอาลูกซองมา เพราะว่าลูกซองเนี่ยทำให้เคลียร์ Zombie ได้ง่ายครับ เพราะว่าปืนมี damage ที่สูง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น wave แรก wave แรก ประมาณ wave แรกถึง wave ที่เจ็ด เราจะเล่นอยู่ในเฉพาะโซนนี้ เท่านั้น
This is quite the Charlie Foxtrot. Nazi experiments, dimensional gateways, the undead. Shit, it must be Christmas. We should buy lottery tickets.
Sources say this place is ground zero. What's happening around the world right now? It all started here. Team, find a way in.
Keep on coming. I'm not even tired.
พอเรายิง Zombie ไปเรื่อยๆ ของของจาก Zombie ก็จะ drop ออกมา อย่างเช่นอันนี้ อันนี้ก็คือนิวเคลียร์ พอเราเก็บปุ๊บ นิวเคลียร์จะทำการลงระเบิดทั้ง map เลย Zombie ก็จะตายหมดเลย แต่อันนี้เป็น wave แรกๆ เราสามารถที่จะเก็บไปก่อนเลยก็ได้ ไม่ไม่ต้องไปกังวลอะไร เพราะว่า Zombie ยังไม่อึดมาก แล้วก็ที่ที่ผมบอกว่าให้ให้อยู่ตรงนี้จนถึง wave ที่เจ็ดเพื่อที่เราจะต้องทำการเก็บเงิน เงินในโหมดนี้เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เงินในโหมดนี้เราจะเอาไว้เปิดประตู พอเรายิง Zombie อย่างเช่น พอเรายิง Zombie แบบติด critical จะทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเก่า จากการที่เรายิงตัว
I'll kill you all if I have to.
To the morgue with you.
ก็จะเป็น bonus point bonus point เนี่ยจะมีแต้มหรือว่ามีเงินให้เราเพิ่มขึ้นเนี่ยอีกห้าร้อยแต้มฟรีๆเลย ถ้าเกิดเจอก็ให้รีบเก็บเด้อ เราจะได้มีเงิน เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าเงินเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างในโหมดนี้ ระหว่างนี้เราก็ต้องฆ่า Zombie ไปก่อน จนกว่าจะถึง wave ที่เจ็ด
One less hostile cadaver.
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น double point double point คืออะไร ปกติเราฆ่า Zombie หนึ่งตัวเราจะได้เงินประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าพอเราฆ่า Zombie ตรงนี้เราจะได้ตกตัวละ สองร้อย เกือบ สองร้อย โดยประมาณ อืม ลองสังเกตที่เงินด้านซ้ายดู Instant Kill Instant Kill เนี่ยคือการที่เพิ่ม
Undead threat neutralized.
damage ให้กับตัวปืนของเรา ไประยะเวลา สามสิบ วิ โดยการที่ว่าเรายิง Zombie เพียงหนึ่งนัดเท่านั้น one shot one kill นัดเดียวตาย ไม่สนระยะว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าระยะกลางระยะไกล ขอแค่โดนนัดเดียวเท่านั้น พออันนี้เราถึง wave เจ็ดแล้ว พอเราเสร็จจาก wave เจ็ดเราจะเปิดประตูด้านหน้าเมื่อกี้ แล้วเราจะขึ้นมา ระเบิดหินตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อ เราจะระเบิดหินประตูด้านซ้าย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น stim stim ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่งหรือการเดินของเรา ต่อมาเราจะมากิน stim อันนี้ Juggernaut พอเรามากิน Juggernaut ตัวนี้แล้วจะเพิ่มเลือดให้เรา อันนี้จะเป็นลูกซองที่ผมใช้อยู่ แต่อันนี้คือผม ทำการปลดล็อกลูกซองนี้มาแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกลูกซองอันนี้ ผมแนะนำให้ไปซื้อปืนนั้นในราคา สองพัน บาทเท่านั้นเอง เพราะว่าจะมีเงินเหลืออยู่ แต่อันนี้คือผมมีแล้วนะ ระหว่างนี้เราก็จะทำการฆ่า Zombie ต่อไปเรื่อยๆ ในเวฟที่เจ็ด
You got your comeuppance.
ตอนนี้กระสุนผมเหลือน้อยแล้ว เหลือเพียงเจ็ดนัดเท่านั้นเอง เดี๋ยวในแมปเนี่ยครับ เราเขาจะมีเขาเรียกอะไรเงินที่เราได้จากฆ่า Zombie เนี่ย เราสามารถที่จะมาซื้อ ammo ที่นี่ได้ จ่ายเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่วนเมื่อกี้ผมทำการ เก็บระเบิดเรียก
Another zombie K I A.
Zombie ระเบิดตัวนี้ดีมาก จะบอกว่าถ้าใคร drop ใคร drop ตอนมาเก็บ Exfil เนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะ พอเข้า wave ที่แปด เราจะเอาเงินที่มีมาทำการระเบิดประตูตรงนี้ เพื่อที่จะทำอะไร เพื่อที่จะลงไปข้างล่าง
Hey, eyes open.
ลงไปฐานลับข้าง
Sigyn didn't suggest anyone else at the site.
ล่าง เราจะระเบิดประตูด้านซ้าย
Looks like our intel was right on the money.
แล้วก็พอตรงไปข้าง หน้าขวา
Omega Group equipment strewn everywhere.
มือก็จะมีประตูให้เราเปิดอีก
They did something here, and it opened the portals around the globe.
อ่า
That your assessment, Mister C I A?
อันนี้คือเข้า wave ที่แปดแล้วนะ Zombie ก็จะเริ่มมาเราก็ระวังด้วย
Pretty much. My contact man got himself killed trying to provide additional insight.
หน้าต่างซ้าย มือ เปิดประตู อันนี้ก็จะเป็นการเปิดเครื่องทำงานไฟฟ้าภาย
Project Devastation was a Nazi experiment gone awry, abandoned in forty-five.
เขาเรียกอะไร ใต้ดินตรงนี้นะครับ
The Soviets found it soon after,
หลังจากนี้เรา
sealed it up.
จะทำการ
We'll know more once we get the power on.
เก็บเงินเก็บเงินเพื่อที่จะไปซื้อ perk ไปซื้อโคล่า
Carcass eliminated.
อ่า reload reload เร็ว จะช่วยเราได้มากเลย ตอนนี้เราก็ทำการเหมือนเดิม ฆ่า Zombie เหมือนเดิม เราจะทำการวิ่งไป ซื้อโคล่านะครับ โคล่า อันนี้จะเป็นโคล่า reload ทำให้เรา reload กระสุนได้เร็วขึ้น เพราะว่าผมลูกซองที่ผมเอามาเนี่ย จะมีกระสุนอยู่ สิบสอง นัด เห็นไหม จะโหลดเร็ว จะ reload เร็วขึ้นอย่างตาเห็นเลยทีเดียว ต่อไปเราจะขึ้นไปเล่นข้างบน เราจะไม่เล่นข้างล่าง เพราะว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ย จะทำให้เราโดน Zombie เนี่ยล้อมได้ง่าย ระหว่างนี้ก็รอใน wave ที่เก้า wave ที่เก้าเนี่ย จะเป็น Zombie หมา Zombie หมาเนี่ยจะโดนลูกซองยิงเพียง นัดเดียวตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวอะไร
Raptor one has an exfil window open, strike team.
พอเราเคลียร์ wave ที่สิบหมด แล้วจะเข้า
Call it in if you need to bug out.
ถึง wave ที่สิบเอ็ด wave ที่สิบเอ็ดจะมีเรดิโอขึ้นอยู่ตรงที่เราสู้กัน fight กับ Zombie ตอนแรกให้เราวิ่งไปที่เรดิโอ เพื่อที่จะทำการเรียกฮอมารับเราเพื่อที่จะได้กลับบ้าน จังหวะนี้พอเรา กดตรงนี้เสร็จแล้ว
Strike team here, need exfil.
Zombie จะยกขโยงมาแบบเต็มที่เลย
Ready when you are.
เราต้องรีบวิ่ง
Chopper inbound for extraction. Get to the L Z before the window closes.
รีบวิ่งไปไหน รีบวิ่งไปในจุดที่ฮอจะมารับเราก็คือตรงนู้น วิ่งตรงนี้ก็ระวังด้วยนะเพราะว่า Zombie เนี่ยจะเข้ามา ลุมเราแต่ว่าการเล่นคนเดียวเนี่ย ทางระบบเนี่ยเขาจะเพิ่มเข็มฉีดยาให้เราหนึ่งเข็มเพื่อที่จะชุบชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้หนึ่งครั้ง
Raptor one has reached Alpha site.
ตอนนี้ ผมจะทำการ ปาระเบิดล่อ
Let's up.
Zombie
Identified our location.
เดี๋ยวรอดู ผลของมัน
Strike team, we can't land until you clear the L Z.
เรามาดู กัน อ่าเห็นไหม
Last multiple E K I A.
จาก ตอนแรก Zombie ด้านซ้ายที่เขากำหนด ให้เราฆ่าเนี่ยจะ
Is this a body count record?
อยู่ที่ สี่สิบห้า ตัวตอนนี้เหลือเพียง สิบหก ตัวเท่านั้นเอง หลังจากนี้เราก็ทำการฆ่า Zombie ได้เลย แต่ว่าต้องฆ่าให้ทันภายในเวลาที่เขากำหนดให้นะ ตอนนี้ Zombie ก็เหลือเพียงแค่สามตัวเท่านั้น
thirty seconds, strike team. Enemy missiles targeting our position.
พอ Zombie เหลือน้อยๆเนี่ย Zombie มันจะชอบแบบว่าค่อยๆมาอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาต้องคอยเราต้อง คอยวิ่งหาด้วยนะ
To the morgue with you.
อ่าพอเราฆ่า Zombie เคลียร์ Zombie หมดแล้ว
Landing at Alpha site. Beginning extraction.
หลังจากนี้ก็จะทำการขึ้นฮอกลับบ้าน
Window expiring. fifteen seconds. Team acquired.
แล้วก็ happy ending
We're done here, Requiem.
จบ
Solid work. R T B for debrief.
อันนี้คือการทำ Exfil เสร็จแล้วหนึ่งครั้งถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับผม ขอบคุณมากครับ